ได้เวลาแล้วผมโอเคผมสวัสดีครับ แค่นี้แหละ วันนี้จะมาลองกิน ขนมในตำนานนะผมอย่างโรตีสายไหมเคยกินกันเปล่า ผมเชื่อว่าทุกคนก็เคยกินนะครับผม จะลองแกะกินดูแล้วผม อันนี้ผมชิมมาแล้วนะผมเคยชิมมาแล้ว ก็เลยมัดไว้แบบนี้
ผมขอตัวเองนะครับ
ขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งขอใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมโอเค
ปล่อยจี๊บไปเถอะ
เรียบร้อยแล้ว
เรื่องบ้านกันก่อน
อันนี้ก็จะเป็นที่ห่อของมันนะครับอันนี้ก็จะเป็นไส้
เรื่องส่วนตัวระหว่างเธอกับไอ้จี๊บเนี่ย ฉันจะไม่ขอยุ่งเกี่ยว แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีผลกระทบไปถึงเรื่องน้า
กินกันดู แล้วบอกอร่อยแน่นอน
เพราะว่าฉันแยกแยะเรื่องทั้งสองไว้ออกจากกัน
ใช่
ขอบคุณท่านมากนะครับ ผมจะสำนึกอยู่ในใจเสมอ ว่าท่านให้โอกาสผมมากแค่ไหน
แกะยาก
แล้วผมก็สัญญา ว่าผมจะทำงานเพื่อบริษัท
แกะยากชิบหายเลยทุกคน
และจะดูแลหัวใจของจี๊บให้อย่างดีที่สุด
แกะยากชิบเลย
คนทำผิด ก็ต้องทำความดีชดใช้ไปเท่าตัว เธอเข้าใจใช่ไหมเทวัน
เข้าใจครับคุณแม่ ถ้าอย่างนั้น ผมลาก่อนนะครับ
แกะยาก
เป็นไงล่ะ เจ็บหนักกันทุกคนขนาดไหน เพราะคุณคนเดียว
ผมผิดเอง
แกยากชิบปอแล้วผมแกยากชิบปอเลย
ผมไม่นึกเลยว่าผมจะมองคนไม่ออกได้ขนาดนี้
ก็เพราะว่ามันเลวจนคนดีๆอย่างเราคาดไม่ถึงไงล่ะ ที่ฉันบอกคุณไว้แล้ว
อุ้ยขาดได้ครับทุกคน
ว่าในดีทำเรื่องนี้คนเดียวไม่ได้แน่ๆมันต้องมีคนช่วย
ขาดซะแล้ว โอ้ขาดซะแล้วโอ้ my god
และคุณต้องไปหามาว่ามันเป็นใคร
วิชา
คุณไม่ต้องมาสั่งผมได้ไหมผมรู้ดีนะว่าผมจะต้องทำอะไรบ้าง
แกโคตรชิบๆเลยทุกคน
นี่ยังจะมากล้าพูดแบบนี้อีกเหรอ
โอ้ไม่ ขาดโอ้ขาดแล้ว
ไม่ใช่แค่คุณอวดรู้อวดดีหรอกเหรอ
อะไรกันครับเนี่ยเอ้ยแกะ
พวกเราถึงได้มายืนหน้าโง่อยู่อย่างเงี้ย แล้วต่อไปเนี้ยมันจะทำอะไรเราอีกบ้างก็ไม่รู้ ไปจัดการมันเลยนะ
ไม่ได้กินนานนะผมก็เลยแกะไม่เป็น อ่ะ ขาดนิดนึงนะผมขอโทษทีนะผมขอโทษ โอเค ใส่ไส้กันนะผม แม่งล่อไป2 นาทีเลยทุกคน อุ้ยเยอะ
ใครที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เดี๋ยวฉีกนิดนึง
ฉันจะเอาเรื่องมันให้ถึงที่สุด
เสียดาย
คอยดู
โอเคผม ใส่เลย อ่ะ
เอาไงต่อวะ ไม่รู้เหมือนกัน
โอเคผมหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมผมชอบทำแบบนี้
ขอตั้งสติก่อน เออ ค่อยๆคิดไปแล้วกัน
ลอง swap ดูเลยผม swap
วันนี้ฉันอนุญาตให้แกอยู่ต่อ
สุกเลย
ปิดร้านให้ด้วย
อร่อยครับอร่อย
สู้
อร่อยอร่อย ใช้ได้เลยครับทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมเยี่ยม โอเคผมสำหรับใครที่อยากกดติดตามก็กดติดตามด้วยครับผมโอเคผมอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยโอเคผมสวัสดีครับ
อย่ามาตัดสินฉันนะ
จะไปสู้ไป